ได้เลยนะ
ครับเดี๋ยวเวลาสัมภาษณ์หลวงตามองมาทางนักข่าวไม่ต้องมองกล้องนะครับหลวงตาครับ
นะ อ๋อโอเคโอเค
ครับ ครับ สักครู่นะครับ
อ่า
อ๋อเดี๋ยวโยมถวายดอกไม้ครับ
อ่ะ เออเอาแต่พวงมาลัยแล้วรถทีหลังเนาะ
<laughs> ครับ
<laughs> โอเคเลยเอา
นะครับ ครับ
อ้าว เห็นไหมเห็นไหม
ครับ <laughs>
อ่า เอาเอาวางนี่เลย อ่าสาธุนะ เห็นไหม อ่าเวลาเราก็จำกัดมากนะ เออเพราะว่าเราไปหลายที่มาก แต่ที่นี่วันนี้เป็นที่สุดท้ายแล้วล่ะเนาะ
โอเค
อ่า เพราะว่าเราจะกลับวัดแล้วเพราะว่าเรามาหลายวันแล้วนะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มเลยนะครับ
อ่ะ เริ่มเลยเริ่มเลย
กราบนมัสการหลวงตาก่อนนะครับ
อ่า
อยากจะขออนุญาตสอบถามหลวงตาเกี่ยวกับกรณี มันจะมีประเด็นข่าวที่เกิดขึ้น
อ๋อเออ
พอดีมันมีภาพในโซเชียลมีเดีย
เออ
เกี่ยวกับการถวายรถ บี เอ็มดับเบิลยู
อ่า
ครับ
อ่าอ่า
ก่อนอื่นผมจะขออนุญาตสอบถามหลวงตาอยากให้หลวงตาช่วยเล่าที่มาที่ไปของการที่ญาติโยมได้มีการนำรถคันนี้มาถวายหน่อยครับว่ามีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับหลวงตาครับ
อ๋อ อ๋อ อ่ารถคันนี้เนี่ย
ครับ
ที่จริงไม่ใช่คันแรก
อืม
อ่า รู้รู้กว่านี้ก็มี
ครับ
นะอ่ารู้กว่านี้ก็มีแต่ว่าไม่ได้อ่าไม่ได้เอาลงโซเชียล
ครับ
อันนี้วันเกิดหลวงตา วันที่สิบเอ็ดมิถุนาที่จะถึงนี้
ครับ ครับ
หลวงตาลูกศิษย์อ่าลูกศิษย์ลูกหามันปรึกษาหารือกันหลวงตาโดยหลวงตาไม่รู้เลย
ครับ
อ่าเพราะว่า อ่ามันมีที่มาตั้งแต่เขานิมนต์หลวงตาไปประเทศลาว
อืม
อ่าอ่ามันมีที่มาวันนั้น
ครับ
อ่าผู้นำเข้า บี เอ็ม ดับเบิลยู โชว์รูมที่นำเข้าจากอ่า อ่าประเทศ อ่าของประเทศลาว
ครับ
แล้วพวกนี้ก็ติดตามหลวงตาไปลูกศิษย์ เขาอยากให้ไปเหยียบ ที่เขาเปิดโชว์รูมเขาเป็นผู้นำเข้า บี เอ็ม ดับเบิลยู
ครับ
เขาก็เลยนิมนต์ไป
อืม
พอนิมนต์ไปแล้วหลวงตาก็เลย ไปยืนดูรอบๆซีรีส์เจ็ด
ครับ อืม
<laughs> เอออ่าเขาก็ได้เก็บไว้มั้ง อ่าแต่หลวงตาก็บอกว่าเออมันก็สวยเนาะ
ครับ
เออเพราะหลวงตาโดยเป็นโยมหลวงตาก็ชอบรถ บี เอ็ม อยู่แล้ว
อืม
เข้าใจไหม
ครับ
อ่าหลวงตามี บี เอ็ม หลายคัน ไม่ใช่คันนี้คันเดียวนะ หลวงตานี่มีสี่คันแล้ว
ครับ
มีตั้งแต่ซีรีส์สามยันที่ซีรีส์เจ็ด
ครับ
ไม่ได้รู้เลยสำหรับหลวงตาและหลวงตาก็บริจาคไปหมดแล้ว
ครับ
อ่าเบนซ์หลวงตาเนี่ยมีสี่ห้าคัน
อืม ครับ
อย่าลืมว่าก่อนบวชเนี่ยหลวงตาเป็นเจ้าของเต็นท์รถด้วย
อืม
เออนะ
ครับ
ฮะฮะ
อืม
ทีนี้หลวงตาเป็นคนชอบรถ แต่ทีนี้พอเรามาบวชแล้วเราไม่ได้สนใจตัวนั้นหรอกแต่โดยที่ลูกศิษย์ลูกหาคิดว่าหลวงตาไปเดินดูรอบซีรีส์เจ็ด
อืม
เขาก็เลยพากันเก็บเป็นความลับ อยากถวายวันเกิด
ครับ ครับ
อ่าและทีนี้โยมนะไม่ใช่แม่ชีเจิ้น แม่ชีเจิ้นนี่แค่ เป็นผู้นำถวาย
อืม
อ่าอ่าคือลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยให้แม่ชีเจิ้นเนี่ยเป็นผู้นำถวายเขาก็เลยออกเงินกัน
ครับ ครับ
คนละแสนมั่งร้อยบาทมั่งห้าพันมั่งหมื่นมั่งมันได้เงินตั้งเก้าล้าน
ครับ
ไม่ใช่เจ็ดล้านนะ
ครับ
ใครก็อยากซื้อ
อืม
เข้าใจไหมแต่เราไม่รู้นะตอนแรกเขาปิด
ครับ
อ่า พอพอ รถนะถึงสิรินธรแล้วเรายังไม่รู้นะ เขาเอาไปจอดไว้สิรินธรใส่รถแอบตู้อะไรเลยเว้ย
ครับ
เขาตั้งใจว่าถ้าถวายวันที่สิบเอ็ดคนไปเยอะมันจะวุ่นวาย
อืม
เขาก็เลยทำเซอร์ไพรส์หลวงตาถวายวันที่สิบหก เจ็ดโมงกว่า
อืม
อ่า
ครับ
พอรถขึ้นไปถึงเขาก็เออเซอร์ไพรส์อย่างเงี้ยเอารถมา
อา
อ่าก็เลยพากันถ่ายรูปที่จริง
ครับ
แม่ชีเจิ้นเนี่ยเป็นส่วนแค่ว่า
อืม
ส่วนน้อยนิดคือเขายกให้แม่ชีเจิ้นเนี่ยเป็นผู้นำ
เป็นผู้ถวาย
ถวายเฉยๆส่วนมากเลยทุกคนเลยในบรรดาลูกศิษย์
ครับ ครับ วันนั้นที่ถวาย ถวายที่จังหวัดอุบลราชธานีเลยใช่ไหมครับหลวงตาครับ
ที่อุบล เออ และเขาอยากให้หลวงตาใช้ด้วย
ครับ ครับ
เพราะหลวงตาเนี่ย อ่าไม่ค่อยใช้รถเก๋งรถซีดานพวกนี้มันนั่งไม่สบาย
อืม ครับ
อ่าเราต้องนั่งรถตู้เรามีรถนอนของเราอยู่แล้ว
ครับ
เข้าใจไหมเรามีเวลไฟอ่าเขาซื้อมาให้
ครับ
นี่นี่เขายังจองเล็กซัสไว้ให้อีกคันนะ
อืม
อ่าตัวที่นายกใช้เนี่ย
ครับ
แต่ปีหน้าจะได้
ครับ
เขาก็เลยเอามาให้สำรอง
ครับ
แต่เนี่ยเขาอยากให้เราใช้แบบเราไปเดินทางเนี่ยหลวงตาต้องนอนบนรถรู้ไหม อ่านอนบนรถพอลงจากรถก็มานั่งอย่างเงี้ยเห็นไหมไม่ได้ลุก
ครับ
ไปจังหวัดไหนก็เป็นอย่างนั้น
อืม
เห็นไหมเออเราเนี่ยเดินทางอยู่ตลอด นี่มาจากราชบุรีต้องไปแปดริ้วนี่มาเนี่ยเห็นไหม
ครับ
อ่า
อืม
อาศัยนอนบนรถ
ครับ ลูกศิษย์ก็เลยเหมือนอยากให้หลวงตาได้พักผ่อนอิริยาบถต่าง
อยากให้ใช่ หลวงตาได้ใช้เวลาพักผ่อนในรถเท่านั้นอย่างเงี้ยเวลานั่งไปไหนมาไหนอยากให้นั่งสบายหลวงตามีรถนอนอยู่แล้ว
ๆ ครับ
เออ
ครับ หลวงตาแสดงว่าหลังจากเกิดกระแสข่าวมาเมื่อวานนี้นะครับหลวงตา แม่ แม่ชีเจิ้นเองก็ได้โทรมาบอกหรืออะไรไหม ตกใจไหมครับ อยู่ ๆ แบบ
ไม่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 
Social ก็บอกว่าแม่ชีเป็นคนถวายหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยครับ
ไม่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 อันนี้คือมันมันมันไปลงแบบเนี้ยและหัวข้อที่ที่เอาไปลงเนี่ย
อืม
มันค่อนข้างจะอ่าอ่า
เข้าใจผิด
อ่าค่ะเข้าใจผิดนะที่จริงแม่ชีเจิ้นไม่ใช่คนซื้อถวาย
ครับ ครับ
เข้าใจไหม
ครับ
อ่าอ่าอย่าลืมว่าลูกศิษย์ลูกหาหลวงตาเนี่ย อ่าเป็นเจ้าของผู้นำเข้า บี เอ็ม ด้วย
อืม
อ่านำเข้ามิตซูด้วย
ครับ
อ่านะ
อืม
และลูกศิษย์ลูกหาหลวงตาคนที่จัดรถให้เนี่ยมีรถอยู่ตั้งเกือบสี่ร้อยคัน
อืม
ในกรุงเทพเนี่ย
ครับ
นะ
ครับ
อ่าเขาจัดให้อยู่แล้ว แต่หลวงตาสำหรับหลวงตานะไม่รู้เลย
อืม
พ่อหลวงตาเลยเป็นอายุมากอย่างเงี้ยไปนั่งรถอ่าซีดานพวกนี้ไม่ได้หรอกฟอร์จูเนอร์ยังนั่งไม่ได้เลยต้องนั่งรถตู้
ครับ
เพราะว่ามันต้องทำเบาะพิเศษด้วยคือเราได้นอน
ครับ
อา
ผม่ไปตรวจ ส ดูในเฟซบุ๊กของหลวงตาเห็นมีหลายโพสต์เหมือนกันที่หลวงตา เอ่อ นำรถเนี่ยไปถวายให้แก่ญาติโยมที่ยากไร้ใช่ไหมครับ?
หลวงตาทำมาเนี่ยตั้งแต่ยังไม่บวชแล้วนะ
ครับ
เรื่องเรื่องทำการกุศลเนี่ย
อืม
สร้างบ้านให้คนไร้ญาติสร้างโรงเรียนทุรกันดาร
ครับ
ตั้งแต่เป็นโยมแล้ว
ครับ
อ่าหลวงตาเนี่ย อ่าสร้างมาเยอะและบวชเนี่ย สามปีมาเนี้ย
ครับ
ถ้าจำไม่ผิดหลวงตาไม่ต่ำกว่าแปดร้อยคันเออแปดสิบคันแล้วมั้ง เฉพาะบริจาครถ
อืม ครับ
ให้พวกยากไร้โรงเรียนห่างไกลต้องมีรถใช้เขาก็มาขอ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถที่ญาติโยมถวายมาแบบนี้เหมือนกันใช่ไหมครับหลวงตาอืม
ใช่ อย่างแรปเตอร์หลวงตานี่มีแรปเตอร์สามคันหลวงตาก็ให้กาชาดไปคันหนึ่งเขามาคอยแม่ผู้ว่า
อา ครับ อืม ครับ
เออให้กาชาดแล้วก็ให้อำเภอรถตรวจการ ให้กู้ภัย โรงพยาบาลไม่ใช่สร้างแต่โรงพยาบาลนะให้รถ ambulance ด้วย
ครับ
เห็นไหม
ครับ
จากถ้าถ้าถ้าตามดูจะเห็นเลยว่า สามปีนี้ ไม่ต่ำกว่าแปดสิบกว่าคัน
อืม
นะ
ครับ
ที่ที่บริจาครถเฉพาะบวชนี่นะเพราะฉะนั้นไม่ได้สิ่งที่ยึดติดเลย
ครับ ครับ เมื่อกี้ผมคุยกับลูกศิษย์คนหนึ่ง เขาบอกว่าวันที่ถวายรถคันนี้กับหลวงตา หลวงตาก็เหมือนมีการพูดเกริ่นมาเหมือนกันว่า เอ๊ะ ถ่ายรูปแบบนี้จะเป็น drama ไหม อะไรไหมใช่ไหมครับหลวงตา
เออ
วัน วันนั้นหลวงตาบอกลูกศิษย์ว่ายังไงบ้างครับ?
อ่าอ่ามันอยู่ที่เจตนา
ครับ
คนที่ ต้องการถวาย
อืม
ถ้าถ้าถวายเนี่ยปฏิเสธได้ไหม อ่าอ่าหลวงตาว่าอย่ามาพูดเอาความจริงมาพูดดีกว่า
ครับ
ปฏิเสธไม่ได้หรอกยิ่งของแพงเอาเอาเครื่องบินมาอ่าถวายก็ปฏิเสธไม่ได้หรอก
ครับ
มันอยู่ที่คนที่จะถวายเราต้องดูเขาด้วย
ครับ
อ่าคำว่าเหมาะสมไหม คำว่าเหมาะสมเนี่ย อ่ะมันเหมาะสมสำหรับใคร
ครับ
รถหรูเนี่ยมันหรูสำหรับใคร
อืม
อ่ะจริงไหม
ครับ
เพราะว่าฐานะหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราไม่ได้ดูถูกคนนะนะคนไม่มีเนี่ยคำว่าเหมาะสมมันต้องดูนะว่าความเหมาะสมสำหรับเราคืออะไร
ครับ
นะและหลวงตาก็ไม่ขับรถเองอยู่แล้วและหลวงตาก็ไม่มีสมบัติ
อืม
รถคันนี้ก็ไม่ใช่ชื่อหลวงตา
อืม
เพราะหลวงตาไม่มีรถไม่ให้ชื่อเด็ดขาดไม่เอาสักคัน
ครับ ครับ
ไม่มีอะไรเลย
ครับ
อ่าหลวงตาไม่มีสักชิ้นสมบัติไม่มีเลย นะเพราะไม่สนใจเพราะหลวงตาทิ้งมาแต่แต่ต้น
ครับ
เห็นไหม
ครับหลวงตา
อ่าและอีกอย่างหนึ่ง ความเหมาะสมเนี่ยพวกเราต้องต้องตีความก่อน
อืม
อ่าอ่าอย่างอย่างอ่ามันเหมาะสมสำหรับใคร
ครับ
อะมันไม่รู้หรอกสำหรับหลวงตาเพราะหลวงตาใช้มาก่อน หลวงตายังบริจาคให้เด็กวัดไปเลยซีรีส์เจ็ดเนี่ยไปดูได้เลย
อืม ครับ ครับ อืม
อ่าเบนซ์คันละเจ็ดแปดล้านเนี่ยนะอ่ะหลวงตาก็ บริจาค ไปหลายคันแล้ว
อืม
เอาผ่านเนี่ยถวายครูบาอาจารย์ไปหลายคันแล้ว
ครับ
เพราะหลวงตาจะเอาไว้ทำไม
ครับ
หลวงตาก็เอาไว้เฉพาะหลวงตาใช้คันเดียว
ใช้เพื่อประโยชน์ในการโปรดญาติโยมเดินทาง
ก็เดินทางอย่างเงี้ย ดูที่เนี่ยจากอุบลไปราชบุรี
ครับ
เห็นไหม ถ้าเอารถแบบ อะไรนะ ยี่สิบกว่าปีก่อนมา
ครับ
ป่านนี้กูยังถึงราชบุรีไหม
<chuckles> ครับ
ฮะ ซ่อมไปกว่าจะไม่ถึง จริงไหม มันเหมาะสมสำหรับคนที่เหมาะสม
อืม
อ่าจริงไหม และเรานี่ต้องรู้จักประมาณตนด้วย
ครับ ครับ
ความประมาณตนเนี่ยอย่างหลวงตาเนี่ยจะไม่รู้จักกาลเทศะไม่รู้รู้จักประมาณตนใช่ไหม
ครับ
จริงไหม
ครับ
เออว่าสมณสารูปเราเราเตือนตลอด อ่าจริงไหม หลวงตาก็ว่ามันต้องดราม่าแน่
อืม
และข้อสำคัญวันที่สิบหก เจ็ดโมงมันมาถวาย ห้าห้าหกศูนย์หวยเสือกมาออกอีก
หวยออกพอดี <chuckles>
หกศูนย์แล้วนะ
ถูกเยอะไหมครับหลวงตา?
ไม่ต้องไปพูดเลยหลวงตาว่าโอ้ยนะ
<laughs>
ฮะสายมูนี่กูว่าเล่นกัน บางคนนี่โอ้ อะ ถูกหลายล้านก็มีถูกเป็นอ่าเห็นไหม
ครับ ครับ
แล้วทีนี้มันก็ อ่าหลวงตาอย่างว่าเลยมันต้องเป็นกระแส
อืม
นะเพราะว่าคนไม่เคยไง
ครับ
มันคนไม่เคยมีอ่ะ
อืม
อ่าคนไม่เคยเห็นแต่ที่จริงสำหรับหลวงตาสำหรับวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ย เป็นเรื่องปกติธรรมดามาก
ครับ
อ่าเพราะแต่ละปีเนี่ย คนถวายรถหลวงตาเยอะมาก
ครับ
เบนซ์วีโต้เบนซ์โอ้ย
ก็คือเรามองว่าสิ่ง สิ่งเหล่านี้เหมือนเป็น เป็นของนอกกายด้วยใช่ไหมครับหลวงตาครับ
โอ้ยมันไม่ได้มีสำคัญกับเราเลยงั้นเราจะทิ้งมาทำไมครอบครัวเรา
อืม ครับ ครับ
อะกูมีบ้าน
อืม
ภรรยา ตั้งแปดคนเก้าคนเป็นนางงามนั่น
อืม
บ้านกูมีรถกูมีทุกอย่าง
อือฮึ
สิ่งที่มนุษย์ควรมีเราทิ้งมาทำไม
ครับ
ทิ้งมาเพื่อจะมาเอาสิ่งนี้เหรอ
อืม
ฮะ
ครับ
มันต้องดูก่อน
ครับ
จริงไหม
ครับ
ว่าเราจะมาทำทำไมเรามาทำประโยชน์ให้คนนะให้ประเทศให้แผ่นดิน
อืม
ให้ประชาชน
ครับ
หลวงตาเนี่ยเป็นคนที่ทำประโยชน์มากหลวงตาได้รับโล่จากพระเทพจากเข็ม
ครับ
อ่ะเยอะแยะ นี่วันที่ยี่สิบห้าตุลาต้องเข้าไปรับโล่ที่อีก
ครับ
เห็นไหม มากมายทำประโยชน์ให้แผ่นดินให้ศาสนาให้คนจน ให้
ครับ
อ่าองค์กรทุกองค์กร
ครับ หลวงตาครับ สุดท้ายครับ อยากจะให้หลวงตาช่วยฝากถึง เอ่อ กระแสข่าวที่เกิดขึ้นเนาะ เผื่อว่าคนที่เขาเสพข่าวนี้อยู่อาจจะเข้าใจผิดหรืออะไร
อืม
อยากจะมีอะไรอยากอยากจะบอกกับ
อ๋อมันธรรมดานะ
Social บ้างไหมครับหลวงตาครับ
มันดีนะ มันงดงาม
ครับ
นะอ่ามันงดงามงดงามยังไงมันจะได้วิพากษ์วิจารณ์กันมันจะได้เกิดปัญญา
อืม อืม
ดูให้เกิดปัญญานะ
ครับ
อย่าใส่อคติอย่าใส่อารมณ์ นะดูให้เกิดปัญญาต้องมองหลายๆมิติหลายๆแง่ อ่าและเราต้องมีรู้จักแท้จริง อย่าเพิ่งตัดสิน
ครับ
นะเพราะฉะนั้นการตัดสินอะไรมันจะเป็นอคติมันจะไม่เป็นกลาง
ครับ
จริงไหมเพราะฉะนั้น นักข่าวหลวงตาก็รู้จักเยอะหลวงตายินดีต้อนรับนักข่าว
ครับ
นะหลวงตายังเชิญเลยว่าเฮ้ยมาอยู่วัดเราเป็นเดือนๆก็ได้นะอย่ากลัวมามาเป็นเด็กวัดลองดูจะได้ลึกซึ้ง
ครับ อืม
นะ
ครับ
ต้องเรียนรู้เรามั่ง นะวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เป็นสาธารณประโยชน์ของทุกคนเป็นสมบัติของทุกคนไม่ใช่ของหลวงตา สมบัติทุกชิ้นที่มีอยู่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เป็นของแผ่นดินเป็นของคนรุ่นหลัง
ครับ
นะ
ครับ
ไม่ใช่ของหลวงตา แม้แต่ชิ้นหนึ่ง อ่าหลวงตาไม่เคยสนใจหลวงตาไม่เคยมีเงินเก็บ มีก็บริจาคออกหมด
ครับ
อ่าปีกายนี่แปดสิบกว่าล้านสำหรับ บี เอ็มนี่จิ๊บจิ๊บไหม
อืม อืม
ฮะ อ่าสำหรับทองนี่กูว่าไม่ต่ำกว่าหกร้อยบาทมั้งที่แจก
อืม
หรือพันบาท
ครับ ครับ
ทองคำเนี่ยที่เขามาถวายเนี่ย
ครับ
นะ เราเอาไปช่วยบางทีเงินมาอยู่กับหลวงตาเนี่ยไม่มีประโยชน์ รู้ไหม ถ้าไปอยู่กับคนไม่เอามาไว้กับพระเนี่ย หลวงตาที่ว่าหลวงตาเนี่ยไม่มีประโยชน์แล้วนะ อ่าเขาเอามาให้สิบล้านยี่สิบล้านมีสามสิบห้าล้านมีถวายเงินเนี่ยนะหลวงตาเนี่ยเอาไปบริจาคหมด
ครับ
ไม่เคยเก็บเงินแม้แต่บาทเดียวหลวงตาพระสิ้นคิดเป็นพระที่ยากจนที่สุด
ครับ
ไม่เคยมีเงินเลย และพระพระวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ทุกรูป นะไม่ให้มีเงิน ถึงเขาจะมาถวายเท่าไหร่สละออกหมด ทุกวันนี้ก็ไม่มี ตรวจสอบได้
ครับ
ถ้าหลวงตาพูดว่ามีแล้วพูดว่าตัวเองไม่มีลูกศิษย์ลูกหาไม่เคารพหรอก
ครับ
อ่ะเข้าใจไหมเพราะหลวงตาโกหก
ครับ อืม
ใครจะมาเคารพมึง
ครับ
เพราะฉะนั้นหลวงตาเนี่ยพูดอะไรเนี่ย รับรองเลยพูดไม่อายเลยกูเนี่ยยากจนที่สุด นะสำหรับรถไม่ได้หรูเลยสำหรับหลวงตาแต่
อืม
คนอื่นอาจจะรู้ สำหรับหลวงตาเลยโอ้ยมันก็แค่ของโลก
อืม
นะ
ครับ
เข้าใจไหม
ครับ
ไม่ได้มีความหมายเลย นะ เออนี่เขาขอให้ใช้นะกูก็ไม่กูเลิกใช้แล้วนะเนี่ยเพราะว่ามันนั่งไม่สบายหรอกเพราะว่าเราต้องนอน แต่เราต้องทนใช้ให้เขาเพราะความที่เขามีศรัทธา
ครับ ครับ
เห็นหัวใจคนที่ให้ไหม
อืม
เออเออและคนที่รับเขาต้องเกิดปิติยินดีที่ครูบาอาจารย์ใช้
ครับ
นะหลวงตาก็ขอใช้ครั้งนี้ก็เอาไปจอดแล้ว
ครับ ก็คือเดี๋ยววันนี้หลวงตาจะใช้
เออ
วันนี้เดินทางไปอุบล แล้วก็จะไปจอดไว้ที่วัดที่
จอดไว้เลยที่วัดเลยใช่และหลวงตาก็จะใช้รถคันเดิมของหลวงตา
ที่จังหวัดอุบลราชธานี ครับ
อ่ะครั้งนี้ก็ใช้เขาเหมือน เชื่อไหมรองเท้าเนี่ยเมื่อก่อนมีคนลาม่าเหมือนกัน
อา
ช่วงหลวงตาไปพังงา
ครับ
แล้วหลวงตาเนี่ยลูกศิษย์เขาไปซื้อ อ่ะไปซื้อที่ที่ชายหาดพังงา แล้วก็ทำเป็นที่พักให้ นะหลวงตาก็เลยไปเดินเที่ยวชายหาด และทีนี้ลูกศิษย์ซื้อรองเท้ามาใหม่
ครับ
หลวงตาไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไร
อืม
เขาบอกแพง อ่ะพอหลวงตาไปถึง อ่ะ ก็เป็นดราม่ารองเท้า
อืม
อ่ะ เออมีมานานแล้ว
<chuckles> ครับ
ที่จริงรองเท้าหลวงตาเนี่ยหลุยเนี่ยนะมึงไปดูนะ กูใช้แค่สิบนาทียี่สิบนาทีกูก็ถอดเก็บแล้วทิ้งเอาไปบริจาค
อืม ครับ
หลวงตาก็ใช้อันเดิมมาแหละ ฮะ อ่า มันไม่ได้มีความหมายสำหรับเราหรอก
อืม
อ่าทุกสิ่งทุกอย่างนะจำไว้นะพระองค์นี้พระสิ้นคิดนี่สิ้นคิดจริงๆเป็นพระที่สิ้นคิดไร้สาระไร้ทรัพย์สินด้วยไม่มี อ่าไม่มีเด็ดขาดและหลวงตาก็จะไม่มีจนวันตาย
ครับ อืม
นะ อ่าอ่าหวังว่าจะเกิดประโยชน์กับอ่าประเทศชาติหรือแผ่นดินหรือคนของ พุทธบริษัท
ครับ โอเคครับ
นะขออนุโมทนาสาธุการเนาะยินดียินดียินดีเนาะอ่ะ
ขอบพระคุณมากครับหลวงตาครับนมัสการครับ
ว่างๆก็ไป ทำสกู๊ปได้นะ
ได้ครับเดี๋ยวเผื่อมีโอกาสเดี๋ยว
อ่า